Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้หยิบอีกหนังสืออีกเล่มหนึ่งมารีวิวนะครับ อันนี้น่าจะอ่านจบเป็นเล่มแรกๆของปีนี้เลยนะครับ เป็นหนังสือที่ชื่อว่า Toxic Positivity คิดบวกเป็นพิษนะ เป็นหนังสือแปลนะครับ คนเขียนคือคุณวิทนีย์ กูดแมนนะ ต้องขออภัยนะครับ ตัวหนังสือไม่ได้อยู่ที่มือตอนนี้ก็เลยไม่ได้บอกชื่อคนแปลนะ ต้องบอกว่าหยิบหนังสือเล่มนี้มา เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่เชื่อในเรื่องของการคิดบวก แล้วก็ถ้าใครก็ตามฟัง Nopadol's Story ผมก็จะบอกว่า เออ มันเป็นสิ่งที่ดีนะ แล้วก็หนังสือแนวพัฒนาตัวเองส่วนใหญ่กระแสก็จะพูดไปในเรื่องของการคิดบวก แต่ผมเป็นคนที่ชอบชอบอ่านหนังสือที่มันมันมีหลายมุมอะเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามจะเปิดกว้างให้กับตัวเองอะ่ะ ก็ก็พยายามเตือนตัวเองเรื่อยๆว่าสิ่งที่เราคิดมันอาจจะไม่ใช่เสมอไปก็ได้ วันหนึ่งเนี่ยไปเห็นหนังสือเล่มนี้ในร้านหนังสือนะครับ ชื่อ Toxic Positivity ก็ประหลาดใจว่า เอ๊ะทำไมคิดบวกมันไม่ดีตรงไหน ก็เลยซื้อมาอ่าน อ่ะ พอซื้อมาอ่านแล้วก็เลยได้มีมุมมองเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วเดี๋ยวตอนสุดท้ายจะขมวดปมว่าผมมีความคิดยังไงกับเรื่องนี้ เอาข้อสรุปจากหนังสือเล่มนี้ก่อนนะครับ ผมได้มาทั้งหมด สิบหก ข้อเลยนะ ข้อแรกคือคนเขียนบอกว่าอนุญาตให้เราเจอทั้งเรื่องดีและเรื่องร้าย นี่คือเรื่องปกติของความเป็นมนุษย์ แปลว่ามนุษย์เราไม่จำเป็นที่จะต้องมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นเท่านั้น มันสามารถมีเรื่องร้ายเกิดขึ้นได้ เป็นธรรมชาติของคนนะครับ ข้อนี้ถามว่าเห็นด้วยไหมก็เห็นด้วย เพราะว่ามันก็คงไม่มีอะไรที่ดีหมดหรือร้ายไปหมดนะครับ ก็อาจจะดีบ้างร้ายบ้าง เรโชหรืออัตราส่วนแต่ละคนก็ไม่เท่ากัน บางคนดีเยอะหน่อยร้ายน้อยหน่อย บางคนร้ายเยอะหน่อยดีน้อยหน่อย ก็ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ข้อสองครับ การคิดบวกที่ดีคือการยอมรับทั้งความเป็นจริงกับสิ่งที่เราต้องการนะครับ คือในหนังสือเนี่ยคอนเซปต์ของการคิดบวกเนี่ยเขาไม่ได้ต่อต้านนะ ต้องบอกแบบนี้ เขาไม่ได้บอกว่าใครคิดบวกเป็นคนที่ไม่ดีไม่ใช่ แต่เขาบอกว่ามีคิดบวกแบบที่ดีกับคิดบวกที่เป็นพิษนะครับ คิดบวกที่ดีคืออะไร คิดบวกที่ดีคือเออ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องการ เราอยากได้ เราอยากรวย เราอยากมีความสุข สิ่งที่เราต้องการ แต่ในขณะที่ความเป็นจริงเรายังไม่รวยเราจน เราก็ต้องยอมรับนะครับ ว่าก็ตอนนี้เราจน อย่าไปคิดว่า เอ้ย เราต้องรวยเสมอนะครับ ถึงจนฉันก็ต้องบอกว่าฉันรวยอะไรเงี้ย จะไม่ใช่ ถ้าคิดบวกที่ดีเขาบอกว่าอยู่กับความจริง อยู่กับสิ่งที่เราต้องการได้ ก็ต้องอยู่กับความจริงได้ เราอยากรวยไม่ผิด แต่เราก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้เราจนนะครับ ข้อสาม ปัจจุบันมีแรงกดดันที่ทำให้ทุกคนรู้สึกว่าต้องมีความสุข และแสดงออกว่าตัวเองมีความสุขอย่างมาก เอาตรงๆนะหนังสือเล่มนี้เนี่ยคนเขียนก่อนนะคุณวิทนีย์กูดแมนเนี่ยก็เป็นคล้ายๆจิตแพทย์นะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้าน ด้านเกี่ยวข้องกับ เอ่อเรื่องของ จะเรียกว่าอะไรนะ สุขภาพทางจิตอะไรประมาณนี้เขาก็บอกว่าตอนนี้คุณลองอ่านหนังสือสิกดดันเลยนะคือทุกคนต้องมีความสุขบอกกับตัวเองว่ามีความสุขมีความสุขเอาตรงๆนะเขาเขามาคนละคนละสายหรือว่ากึ่งๆแต่ไม่ได้พูดเยอะมากนะ กึ่งๆจะตรงข้ามกับหนังสือแนว The Secret แนวพวกกฎแรงดึงดูดอะไรแบบนั้นเลยนะครับ ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาก็โดนโจมตีเยอะมากนะว่าอันนี้คือความคิดลบทำให้เขาไม่ประสบความสำเร็จหรืออะไรเงี้ยก็ต้องไปอ่านดูแต่เขาก็บอกว่ามันมีแรงกดดันเพราะมีแรงกดดันคนรู้สึกว่าเอ๊ะ ฉันไม่มีความสุขฉันผิดปกตินะครับซึ่งซึ่งเขาบอกไม่จริงนะครับ ข้อสี่ครับบางทีเราพยายามคิดบวกส่งพลังบวกไปแล้วแต่เราก็ยังโชคไม่ดีนี่คือเรื่องปกติที่สามารถเกิดขึ้นได้ คือแนวแนวหนังสือแนว The Secret นะครับเขาก็จะบอกว่าคุณคิดบวกส่งพลังบวกไปแล้วแล้วมันจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาการที่ สิ่งดีๆยังไม่เข้ามาเพราะว่าคุณยังทำอะไรไม่ถูกต้องแต่หนังสือเล่มนี้บอกไม่ใช่คุณอาจจะคิดบวกแล้วคุณส่งพลังบวกไปแล้วสิ่งดีๆก็ยังไม่เข้ามาก็เป็นเรื่องปกติที่มันเกิดขึ้นได้คุณอย่าคิดว่าคุณทำอะไรผิดนะครับไม่เช่นนั้นคุณก็จะรู้สึกแย่ว่าเฮ้ยฉันทำผิดตรงไหนเนี่ยฉันพยายามคิดแล้วทำไมไม่ดึงดูดแต่ในอีกแนวนึงนะครับเขาก็จะบอกว่ายังยังแปลว่ามันยังไม่ใช่นะครับหรือว่าอาจจะสิ่งดีๆยังไม่ได้มาต่างหากล่ะนะครับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนสุดท้ายผมจะขอขมวดโดยใช้ความคิดเห็นผมเข้าไปเพิ่มเติมด้วยแต่ตอนนี้ขอรีวิวหนังสือเล่มนี้ก่อน ข้อห้านะครับ ระวังการถูกปั่นหัวให้เรารู้สึกว่าความจริงในมุมมองของเรานั้นมีปัญหา เขาพูดไปถึงกับขนาดที่ว่ามีหลายคนรู้สึกแย่เลยที่เอ่อเราคิดบวกแล้วแล้วพอมันไม่ดึงดูดมาก็คิดว่า เราทำอะไรผิดพลาดนะครับเอ่อที่เราคิดหรือว่าบางคนคิดบอกว่าก็โลกมันมันไม่ไม่ดีแบบนี้แล้วก็มีคนบอกเราบอกนี่ไงคุณคิดลบแบบนี้ไงก็เลยสิ่งดีๆมันก็เลยไม่วิ่งเข้าหาคุณนะจนกระทั่งคุณรู้สึกเขาใช้คำว่าถูกปั่นหัว รู้สึกว่างั้นความคิดเราคงผิดแล้วล่ะมันต้องทำอย่างที่เขาบอกนั่นแหละมันถึงจะถูกเท่านั้นเขาบอกระวังนะครับอย่าให้มันเป็นไปขนาดนั้นนะครับ ข้อหกครับเราสามารถเรียนรู้เรื่องต่างๆได้โดยไม่จำเป็นต้องเกิดเรื่องแย่ๆขึ้นมาก่อน คือมันมีหนังสือแนว how to หลายๆเล่มที่บอกว่าเออพอมันเกิดเรื่องแย่ๆเนี่ยมันก็เป็นบทเรียนนะสิ่งนี้มันเกิดขึ้นเพราะเขาต้องการ โชคชะตาต้องการให้บทเรียนเราเพื่อเราให้แข็งแกร่งซึ่งคนเขียนก็บอกว่าไม่ใช่ฮะ คุณไม่จำเป็นต้องเกิดเรื่องแย่ๆคุณถึงจะเรียนรู้ได้คุณเรียนรู้ได้ตลอดเวลาแม้กระทั่งเรื่องดีๆนะครับ ข้อเจ็ดครับ การที่บอกว่ามีคนแย่กว่าเราอีกจำนวนไม่น้อย ไม่จำเป็นต้องช่วยลดความรู้สึกที่แย่ของเราลงได้ เราสามารถถึงจะบ่นถึงสิ่งนั้นได้พร้อมๆกับขอบคุณสิ่งนั้นในเวลาเดียวกัน คือเวลาคนรู้สึกแย่เนี่ย ก็จะมีคนบอกว่า เฮ้ย มีคนจนกว่าเราตั้งเยอะ มีคนลำบากกว่าเราตั้งเยอะ มีคนทุกข์กว่าเราตั้งเยอะ เขาบอกว่า มันไม่ได้แปลว่ามีคนที่ทุกข์กว่าเรา เราจะรู้สึกดีขึ้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีคนบอกว่าแย่กว่าเรา เราไม่จำเป็นต้องลดทอนความรู้สึกที่แย่ของเราลงนะ เราบ่นได้นะก็ก็ทำไมอ่ะ ก็ไม่มีคนแย่กว่าเรา แต่ตอนนี้เราก็แย่ไง ถึงจะแย่ไม่เท่าเขานึกออกไหมสมมติขาดทุนหุ้น เฮ้ยแกมีคนขาดทุนมากกว่าแกเป็นสิบเท่า ก็ปล่อยเขาดิ ก็ขาดทุนก็ก็ยังยังเซ็งอยู่ได้ไหมอ่ะ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเราสามารถบ่นได้ครับ ก็ขาดทุนก็บ่นได้ครับ แต่ บ่นได้พร้อมๆกับขอบคุณก็คือ แต่เราก็โชคดีนะ ที่ไม่ขาดทุนเป็นสิบเท่าแบบเขาอะ แต่เราก็ยังเซ็งได้นะครับ ข้อแปดครับ ความซึมเศร้า ความวิตกกังวลเป็นสิ่งที่แย่ แต่สิ่งที่แย่กว่านั้นคือการเสแสร้งว่าเราไม่รู้สึกอะไร เขาบอกอันนี้ไม่ดีเลย คือซึมเศร้า เศร้า วิตกกังวล แต่ไปยิ้มบอกคนอื่นว่า เฮ้ย สบายมากเว้ย ฉันคิดบวก ฉันโอเค อะไรเงี้ย เขาบอกไม่ดีครับ นั่นนั่นคือสิ่งที่แย่กว่า ซึมเศร้าก็แย่แล้วนะ แต่ยังแซงว่าเราไม่รู้สึกอะไรนี่แย่กว่า ข้อเก้านะครับ ความคิดเป็นสิ่งที่ทรงพลัง แต่ไม่ได้เป็นสิ่งที่สร้างความเป็นจริงขึ้นมา อันนี้ก็ตรงข้าม กับหนังสือแนว How to แนว The Secret คือคือผมไม่ได้โจมตีหนังสือเหล่านั้นนะครับกำลังจะพูดถึงผมกำลังรีวิวหนังสือเล่มนี้ ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าเขาพูดถึงหนังสือพวกนั้นด้วยว่า เฮ้ยไม่ใช่นะครับ เเชื่อหรือไม่เชื่ออีกเรื่องนึงนะฮะคนฟังผมบอกอาจารย์มันไม่จริงนู่นนี่นั่นอ่านั้นเป็นความคิดของแต่ละคนได้ได้ตามสบายนะครับ แต่ว่าผมขอรีวิวเล่มนี้ก่อนว่า เขาบอกว่าไม่ครับ ความคิดทรงพลังไม่ทรงพลังครับ แต่ไม่ได้สร้างความเป็นจริงครับ ซึ่งหนังสือหลายคิดหลายอันบอกเนี่ยคุณคิดแล้วมันจะสร้างความเป็นจริงขึ้นมา แต่เล่มนี้บอกไม่ ความเป็นจริงก็ความเป็นจริงครับ ความคิดก็ความคิดครับ ข้อสิบครับ เราไม่จำเป็นต้องพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่ เราสามารถหวังสิ่งที่ดีกว่านี้ได้ ก็แนว how to ทั่วไปจะรู้สึกว่า เอ้ย ความสุขหาง่ายๆ จากการพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่ แต่เล่มนี้ก็บอกไม่จำเป็น ไม่พอใจก็ไม่พอใจ เราอาจจะได้สิ่งที่ดีกว่านี้ ทำไมเราต้อง settle ด้วย ทำไมเราต้องพอใจกับสิ่งที่เรามีอยู่เท่านั้นนะครับ ข้อสิบเอ็ดนะครับ การบ่นก็มีประโยชน์ เพราะมันเป็นการเปิดใจเราให้มีมุมมองกว้างขึ้น คำว่ามีมุมมองกว้างขึ้นเนี่ยแปลว่าอะไรนะ คือพูดงี้ฮะ อย่างที่ผมบอก ทุกอย่างมันมีสองด้าน มันมีทั้งด้านบวกด้านลบทุกอย่างนะครับ ทุกอย่างไม่ว่าเหตุการณ์นั้นจะดีหรือไม่ดี คราวนี้ ปกติเราจะบ่นเราจะบ่นกับเหตุการณ์ไม่ดีใช่ไหม ถ้าเกิดเราบอกว่าทุกอย่างที่ไม่ดีมันจะต้องเป็นบวกไปหมดเนี่ย คุณมีมุมมองด้านเดียว คุณจะมองแค่ว่า โอ้ยดีจังเลยรถติดเนี่ย ดีจัง เออ เงินหายเนี่ยเป็นบทเรียนแล้วนะ คุณไม่ได้มองในมุมของความเชิงลบเลยอะ่ะ คือจริงๆเงินหายมันก็ไม่ดีนะ รถติดมันก็ไม่ชอบนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมผมถึงพูดอยู่เสมอนะ ถ้าถ้าฟังรายการ Nopadol's Story ว่า เวลาผมเป็นคนหนึ่งที่เชียร์ให้คิดบวกนะ ต้องบอกแบบนี้ก่อน แต่ว่าผมจะบอกว่าก่อนคิดบวกต้องยอมรับความจริงก่อนว่า อันเนี้ยมันไม่ไม่ดี อันเนี้ยคือคือเศร้าเลย อันนี้แย่แย่เลย คือไม่ใช่ว่าไปไปกดอารมณ์ตัวเองนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ก็อดไม่ได้นะ ใส่ใส่ความเห็นไปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะสรุปตอนท้ายด้วยนะครับว่าผมมองมองในมุมไหนนะครับ ข้อที่ สิบสอง ครับ ไม่ใช่ทุกอย่างที่เกิดขึ้นจะมีเหตุผลที่เราเข้าใจได้ คือมันมีคำคำหนึ่ง เขาใช้คำว่า everything happens for a reason ทุกอย่างเกิดขึ้นมันมีเหตุผลของเราเสมอ มันมีเหตุผลเสมอ ซึ่งเป็นคำปลอบประโลมใจ ส่วนตัวก่อน ชอบไหมชอบนะคำนี้ เพราะว่าฟังแล้วมันมีฮึด มันบอกว่าอ้าวมันถึงมันจะแย่แต่ว่านะ มันต้องมีเหตุผลนำเราไปสู่สิ่งดีๆ ซึ่งซึ่งตัวเองก็ชอบนะ แต่ว่าหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่าไม่หรอก บางอย่างมันเกิดขึ้นมันไม่มี reason หรอก มันไม่ต้องไปคิดถึง reason อะไรหรอก ไม่ต้องไปคิดถึงเหตุผลเลยหรอก มันอาจจะมีเหตุผลที่เราเข้าใจไม่ได้เลยก็ได้ คือไม่มีเหตุผลก็ได้นะครับ ข้อ สิบสาม เรื่องแย่ๆไม่ได้เกิดกับเราเพราะเราเข้มแข็งพอ ชีวิตไม่ได้มีความยุติธรรม ฟังดู dark ฟังดูแบบคำว่า dark คือใช้แปลภาษาไทยว่าไงเนี่ย ดูเหมือนมันเหมือนแบบ โอ้โหทำร้ายจิตใจจังเลยอะไรเงี้ย คือมันมีคำคำกล่าวแบบว่าเรื่องแย่ๆเนี่ยที่มาเกิดกับเราเนี่ย เพราะว่าเราเข้มแข็งไงนะครับ มันไม่มีเรื่องอะไรที่จะแย่เกินกว่าความเข้มแข็งเราหรอกอะไรเงี้ย แต่เขาบอกไม่ฮะ เรื่องแย่ๆมันเกิดได้กับทุกคนฮะ มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าโอ้คุณเข้มแข็งพอแล้วถึงจะเกิดเรื่องแย่ๆไม่ใช่ครับ ชีวิตไม่ได้ยุติธรรมแบบนั้นครับ เพราะฉะนั้นก็ก็ต้องยอมรับความแย่ต่างๆเหล่านั้นนะครับ อ่ะ คราวนี้มาข้อถัดไปนะครับ ข้อที่ สิบสี่ ที่เป็นบทเรียนที่ผมได้มา ถ้าปัญหาเกิดขึ้นแล้วมันหนักหนาเกินไปสำหรับเราให้ขอความช่วยเหลือครับ เราไม่จำเป็นต้องเข้มแข็งตลอดเวลาก็ได้ คนอ่านหนังสือแนวแนวนี้ เฮ้ย เราต้องอดทน เราต้องเข้มแข็ง ในที่สุดแล้วเราจะผ่านมันไป ในที่สุดแล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นบทเรียน ก็จะยกตัวอย่างเหมือนกับอะไรดีล่ะ เวลาเราเราเราทำอะไรหนักๆ มันจะเหนื่อย แต่ว่าสุดท้ายเราก็จะแกร่งขึ้น เราก็จะมีความเข้มแข็งมากขึ้น เราจะเก่งขึ้น เขาบอกไม่จำเป็นเสมอไปฮะ หนักหนาคือคุณต้องให้คนช่วยฮะ ไม่จำเป็นต้องไปเข้มแข็งตลอดเวลาครับ อยู่คนเดียวต้องผ่านไปให้ได้คนเดียวไม่จำเป็นครับ ข้อ สิบห้า ครับ ชีวิตเรามีทั้งสุขและทุกข์ เปิดตัวเองให้รับทุกอารมณ์และประสบการณ์ คอนเซปต์หนังสือเล่มนี้คืออยู่กับความจริง เพราะนั้นเนี่ยสุขก็ดีใจก็ดีใจเปิดทุกอารมณ์ ดีใจเลยเปิดโหมดความสุข ทุกข์เสียใจก็เปิดโหมดความทุกข์เสียใจนะครับ ประสบการณ์ที่ดี happy ชอบเยี่ยม ประสบการณ์ที่ไม่ดี fail down แย่ เปิดเปิดอยู่กับความจริง แล้วข้อ สิบหก นะ ไม่เป็นไรเลยที่เราจะอยู่เฉยๆบ้างครับ บางคนเดี๋ยวนี้นะผมว่า จะเรียกว่าอะไรอะเป็นเทรนด์อีกเหมือนกัน super productive เอ่อทำไมเราถึงนั่งดูทีวีในขณะที่เรามีงานทำเราต้องทำงานสิเราต้องเดินสิเราต้องวิ่งสิต้องไปมาราธอนสิต้องโอ้เยอะมาก จริงๆกลายเป็นการอยู่เฉยผิดเลย ก็บอกไม่ฮะ อยู่เฉยก็อยู่เฉยครับ เพราะนั้นไม่เป็นไรเลยที่เราจะอยู่เฉยๆบ้าง คราวนี้อันนี้คือ สิบหก ข้อนะที่ได้มาจาก หนังสือเล่มนี้นะครับ ผมพยายามหยุดการให้ความคิดเห็นถึงแม้ว่าบางครั้งก็จะแทรกแทรกแทรกอยู่บ้างนะเพราะว่าอยากสรุปมุมนี้ว่าแล้วอาจารย์อาจารย์เชื่อด้านไหนอาจารย์เชื่อ The Secret ไหม ที่บอกว่าเวลาเราแบบ มีความคิดเชิงบวกจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเราแล้วก็มีคนที่เชื่อแบบนี้แล้วก็ได้แบบนี้เต็มไปหมดเลยนะอาจารย์ หรืออาจารย์จะเชื่อเล่มเล่มนี้ซึ่งผมก็เชื่อว่ามีหลายคนก็มามาแนวนี้ เล่มนี้เขาก็จะบอกว่าไม่หรอกทุกอย่างมันไม่ได้ดึงลงดึงดูดอะไรหรอกทุกข์ก็ทุกข์สุขก็สุขบางทีเราคิดคิดบวกแล้วมันก็อาจจะมีความทุกข์ก็ได้คุณต้องยอมรับความจริงอารมณ์แบบนี้ อ่ะคราวนี้มาถึงความเห็นผมบ้าง คือผมว่าถูกทั้งคู่อ่ะเป็นไปได้ไงเขาเขาโต้แย้งกันถูกทั้งคู่ผมว่ามันขึ้นอยู่กับ condition ของคนนะขณะนั้นอ่ะอย่างแรกก่อนในในการคิดเชิงบวกเนี่ย ผมเป็นคนหนึ่งที่ที่ที่ชอบครับผมชอบคิดเชิงบวก แล้วส่วนตัวผมก็คิดว่าเวลาผมคิดเชิงบวกอ่ะผมก็มีความสุขมากขึ้นจริงๆไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องของสิ่งที่เราพิสูจน์ไม่ได้นะพลังบวกดึงดูดพลังบวกอะไรเงี้ยผมผมไม่รู้แต่ว่าแค่รู้สึกว่าเวลาเราคิดอะไรดีๆ คิดอะไรเชิงบวกเนี่ยผมก็จะรู้สึกดีๆ แล้วความสำเร็จที่ได้มา บางคนบอกนี่แหละมันดึงดูดผมก็มองว่าก็เป็นวิทยาศาสตร์ทั่วๆไปในมุมของผมเองที่ ผมพยายามแปลออกมาเป็นวิทยาศาสตร์ตัวผมเองก็อาจจะถูกเทรนมาเรื่องนี้นะครับ คือคือผมว่าเวลาผมคิดคิดอะไรเชิงบวกแล้วผมมีความสุขผมก็จะทำอะไรได้ดีพอเราทำอะไรได้ดีเนี่ยโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมันก็สูงขึ้น นะถึงว่าถึงแม้ว่า The Secret บอกมันคือคลื่นความถี่ที่ดึงดูดอะไรเงี้ยก็ถ้าถ้ามีจริงก็ก็ดีก็ดีสำหรับเราถ้าไม่มีจริงผมก็อธิบายด้วยด้วยด้วยวิทยาศาสตร์ว่าเวลาผมคิดอะไรแล้วมีความสุขผมทำอะไรด้วยความสุขเนี่ยผมจะทำได้ดีเสมอ พอทำได้ดีเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดความสุขเกิดขึ้นเอ่อความสำเร็จเกิดขึ้นได้ง่ายกว่าคุณลองนึกภาพตอนคุณโกรธๆอ่ะคุณจะทำอะไรเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใช่ไหม จัดพอดแคสต์เงี้ยจัดแบบโมโหโทโสเงี้ยผมก็คิดว่าคนฟังก็คงไม่ค่อยชอบมั้ง คนฟังน่าจะชอบแบบที่ผมจัดปัจจุบันมากกว่าซึ่งผมจัดแล้วผมมีความสุขจริงป่ะอันนี้คือมุมมุมผมก่อนนะครับอ่าอย่างนี้อาจารย์เชื่อแนว The Secret ใช่ไหมอาจารย์ไม่เชื่อเล่มนี้ใช่ไหมไม่ คือเล่มนี้ผมว่า condition คืองี้คือถ้าเกิดคุณทุกข์มากๆอ่ะมันเหมือนคุณป่วยอ่ะ คุณทุกข์มากๆอย่างแรกคุณต้องทำคือคุณต้องอย่าเพิ่งไปฝืนคิดบวก ทุกข์แล้วพยายามกลบตัวเอง ว่าเฮ้ยไม่ได้เราต้องดึงดูดความ แรงบวกเข้ามาเพราะฉะนั้นจะต้องบอกว่าทุกอย่างยอดเยี่ยมไม่ไม่ ผมผมเปรียบความคิดเชิงบวกเหมือนการออกกำลังกายผมพูดพูดแบบนี้แล้วกันออกกำลังกายดีไหมครับทุกคนคิดว่าดีไหมครับ คนส่วนใหญ่จะคิดว่าดีนะมันเหมือนคิดบวกดีไหมครับผมว่าคนส่วนใหญ่ก็คิดว่าดีนะ แต่มันดีตอนที่ร่างกายคุณแข็งแรงอ่ะ คุณแข็งแรงคุณออกไปวิ่งเลยฮะคุณออกไปตีแบดคุณออกไปออกกำลังกายเลยฮะเพราะการออกกำลังกายเนี่ยมันช่วยป้องกันโรคได้นะพอร่างกายแข็งแรงเนี่ยโอกาสที่โรคเราจะจะมีโรคมันก็จะน้อยลง สังเกตนะมันไม่ได้การันตีว่าโรคจะไม่มีเลยนะ มันจะมีบางครั้งเหมือนกันคุณออกกำลังกาย คุณยังเป็นไข้หวัดได้มันมีแต่คุณจะเป็นไข้หวัดยากกว่าคนไม่ออกกำลังกายเพราะฉะนั้นผมผมเปรียบเทียบว่ามันเหมือนการคิดบวกอ่ะ คุณคิดบวกเนี่ยโอกาสที่คุณจะทุกข์อ่ะมันก็จะมีนะมันเหมือนออกกำลังกายแล้วก็ยังเป็นไข้หวัดได้อ่ะมันยังมีแต่ว่ามันช่วยลดโอกาสลง มันช่วยลดโอกาสลงคิดบวกโอกาสที่คุณจะจะเศร้าก็จะน้อยลงมันไม่ใช่หายไปเลย แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเป็นไข้ คุณเป็นไข้หวัดแล้ว ตอนนั้นน่ะคุณไม่ควรออกกำลังกายครับ คุณต้องหาทางรักษาใช่ปะมีใครไปแนะนำไหมบอกว่าเฮ้ยไปไข้หวัดออกไปวิ่งดิเดี๋ยวหายไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่จังหวะวิ่งเพราะฉะนั้นมันเหมือนกันคุณทุกข์มากๆอยู่อะจังหวะนั้นน่ะมันไม่ใช่จังหวะเฮ้ยคิดบวกดิมันจะได้หายมันไม่หายฮะบางทียิ่งคิดบวกยิ่งหนักเลยมันเหมือนกับคุณเป็นไข้หวัดแล้วคุณออกไปวิ่งอะคุณยิ่งทรุดนะ คุณคุณกำลังเศร้าอยู่มากๆคุณเอ้ยทุกอย่างโอเคทุกอย่างมันไม่โอเคไงตอนนั้นคุณต้องหาคนช่วย คุณต้องไปหาหมอเหมือนกันมันเป็นไข้ใจมันไม่ได้เป็นไข้กายคุณต้อง ยอมรับความจริงว่าคุณเป็นไข้หวัด หรือคุณยอมรับความจริงว่าคุณทุกข์อยู่คุณอย่าไปฝืนเอาบวกมากลบอันนี้คือความเห็นส่วนตัวผมนะเพราะนั้นสองเล่มนี้ ผมว่าพูดเรื่องเดียวกันไม่ได้ไม่ได้แย้งกันแต่เล่มนึงพูดถึงตอนที่เราร่างกายแข็งแรงสุขภาพจิตสุขภาพใจเราดีคิดบวกไปเยอะๆมันทำให้เราแข็งแรงเหมือนคนแนะนำให้ออกกำลังกาย แต่อีกเล่มนึงพูดถึงตอนที่ เป็นไข้หวัดอยู่ ตอนที่กำลังเศร้าอยู่ ตอนนั้นอย่าฝืนออกกำลังกายออกกำลังกายไม่ work นั้นเขาก็ก็เรียกว่าถ้าคุณไปออกกำลังกายตอนที่คุณเป็นไข้หวัดก็คือ toxic exercise เอออันเนี้ยมันคือ toxic positivity คือคุณไปคิดบวกตอนที่คุณกำลังแย่ แล้วคุณไปฝืนตัวเองไปไป กลบความรู้สึกตัวเองโดยความพยายามที่จะคิดบวก อันนี้ความเห็นผมครับก็ ก็เป็นอีกแค่หนึ่งความเห็นนะครับทุกทุกท่านฟังผมอาจจะไม่เห็นด้วยกับผมอาจจะเห็นด้วยกับเล่ม The Secret อาจจะเห็นด้วยเล่ม Toxic Positivity แล้วแต่เลยครับท่านมีวิจารณญาณที่จะสามารถเลือกเชื่อเลือกคิดอะไรได้แต่เพียงแต่ว่าผมเป็นคนที่ค่อนข้างเปิดว่าเออผมก็ไม่ใช่ว่าถ้าผมชอบค่ายนี้แล้วผมก็จะดูอ่านหนังสือเฉพาะค่ายนี้ผมชอบแบบนี้ครับคือพอมันมีอะไรที่มันดูแย้งกับ ความเห็น ส่วนใหญ่ของผมผมก็จะซื้อมาอ่านนะเอ้ยหรือว่าเราพลาดอะไรไปวะอะไรเงี้ยก็อ่านแล้วบางทีมันก็ได้ตกผลึกขึ้นมาก็ขอนำมาฝากแล้วกันนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับแล้วเราพบกันใน episode ถัดไปครับสวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.